โอเคครับ ปืนมีกระสุนอยู่ในรังเพลิงนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณหยิบปืนมาปุ๊บเฮ้ย เอาลูกออกก่อนเพื่อความปลอดภัย มีละมีกระสุนอยู่ในมือละเอาแม็กออก อย่างเงี้ยปลอดภัยละ จริงๆไม่ใช่นะครับผมเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆไม่ใช่กระสุนยังอยู่อยู่ นี่ขอซ้ำอีกรอบนึงนะ มีกระสุนยังอยู่อยู่ นี่คือการเคลียร์ปืนไม่ปลอดภัยนะครับอย่า เอานิ้วเข้าโกงไกอย่าลั่นไกนะครับ สวัสดีครับทุกคนพบกับ Uncle A อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็ มาทำคลิปหนึ่งนะครับขอเกาะกระแสคลิปนิดหน่อยนะครับผมเกี่ยวกับมีน้องคนหนึ่งทำปืนลั่นนะครับในสถานบันเทิง ก็หลายคนสงสัยนะครับว่าเอ๊ะเห็นเคลียร์ปืนแล้วทำไมปืนลั่นได้นะครับซึ่งถ้านักกีฬายิงปืนหรือผู้ที่ผ่านการอบรมยิงปืนมาแล้วเนี่ยเขาจะมองออกเลยรู้ทันทีว่าเพราะเหตุใดถึงลั่นแต่สำหรับผู้ที่ ยิงปืนเป็นแต่ไม่รู้รายละเอียดของระบบปืนนะครับผมก็จะสงสัยนิดนึงนะครับอย่างเมื่อกี้ผมทำคลิปไปเนี่ยก็มีน้องคนหนึ่งเดินมาถามแล้วว่าเฮ้ยลั่นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เอาเป็นว่าวันนี้จะมาทำคลิป อธิบายนะครับเป็นข้อๆเป็นอย่างๆให้ท่านเห็นได้ชัดๆนะครับแล้วก็อาจจะทำมุมกล้องนะครับมาให้เห็นตัวปืนนะครับว่าฉากเหตุการณ์เมื่อกี้นะครับหรือเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นเป็นข่าวนะครับปืนลั่นได้ยังไง รับชมกันได้เลยครับ ครับ ขอปฏิบัติการปืนก่อนนะครับเล่าเรื่อง ผมขออ้างอิง คำ สัมภาษณ์จากน้องเขานะครับให้กับนักข่าวว่า ปืนนะครับ ไม่ได้เป็นของเขาเนาะเนื้อเรื่องรายละเอียดนี้ขอไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นักนะครับแต่จะขอโฟกัสเรื่องตัวปืนว่าลั่นได้ยังไงเนาะ อันดับแรกเลยการที่เราเห็นในคลิปเนี่ยน้องเขาหยิบปืนมาหน้าเคาน์เตอร์แล้วก็มีน้องผู้หญิงนั่งอยู่ข้างๆนะครับ ตัวปืนนะครับถ้าท่านไม่เห็นตัวปืนเนาะ เนื่องจากว่ามุมกล้องมันอาจจะไม่ชัดแล้วตัวปืนอาจจะเห็นนิดเดียว วันนี้ผมก็เลยเอากล้องนะครับให้น้องถือกล้องมาเห็นตัวปืนชัดๆอาจจะเป็นปืนคนละยี่ห้อคนละรุ่นกับน้องเขานะครับแต่ว่า ระบบปฏิบัติการการทำงานของปืนจะคล้ายกันนะครับเช่นนะครับผม การที่น้องเขานะครับตัวอย่างเลยเนาะการที่น้องเขาเข้ามา เอาปืนมาวางแล้วก็เคลียร์สไลด์นะครับอันดับแรกเลยเนี่ย ผมรู้ทันทีว่า ทำไมถึงลั่นนะครับเนื่องจากตัวปืนนะครับ อยู่ในลักษณะที่มีกระสุนอยู่ในรังเพลิงเรียบร้อยแล้วเนาะแต่น้องเขาอาจจะไม่รู้นะครับว่ากระสุนอยู่ในรังเพลิงเจตนาดีของน้องเขาอย่างหนึ่งนะครับคือแกเดินเข้ามานะครับผมแล้วก็ทำการเคลียร์ปืน เคลียร์ปืนแบบนี้ เพื่อที่จะเอากระสุนออกมาหนึ่งนัดอยู่ที่มือน้องเขาแล้วนะครับแล้วเขาก็เอาแมกกาซีนออกเอาปืนวางนะครับพอเอาปืนวางปุ๊บก็ทำการเอากระสุนที่ออกจากฝ่ามือเมื่อกี้น่ะมาใส่กับคืนแมกกาซีนใหม่ แบบนี้นะครับ แล้วทีนี้จังหวะที่หยิบปืนขึ้นมานิ้วน้องเขาเข้าโก่งไกนะครับเพราะน้องเขาอาจจะคิดว่าปืนไม่มีกระสุนแล้วนะครับเขาก็ทำการ ลั่นไปแล้วครับ โอ้โห ตกใจนะครับ ดูจากน้องผู้หญิงที่นั่งด้านข้างแล้วก็ตัวคนที่ถือปืนนะครับผมก็ตกใจนะครับผมก็ดูแล้วนะครับ น้องเขาตกใจปุ๊บทำการก็เลยทำการนะครับเอาแมกกาซีนเสียบตัวปืนลนลานนิดนึงนะครับลนลานเอาปืนไว้ตรง หนีบเข่าแบบนี้ เอ๊ะไม่ดีไม่ดี เอาปืนไว้ที่เอวเลยยังดีที่ไม่มีกระสุนอยู่ในรังเพลิงนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นฮะก็เป็นอะไรที่โกนกระวายอย่างหนึ่งเนาะไม่ว่าเป็นใครก็ตามอาจจะ ลนลานแล้วแหละณจุดนั้นนะครับ ก็ ย้อนเหตุผลนะครับ การเคลียร์ปืนไม่ถูกต้องนะครับผม คือการดึงสไลด์ แล้วนะครับดึงสไลด์แต่ว่าแมกกาซีนยังอยู่ในตัวปืนจึงทำให้กระสุนที่อยู่ในแมกกาซีนเนี่ย ขึ้นเข้าสู่รังเพลิงนะครับ เมื่อมีกระสุนขึ้นเข้าสู่รังเพลิงปุ๊บ ไม่รู้ว่ามีกระสุนอยู่รังเพลิงเนาะเพราะว่าเป็นการเคลียร์ปืนที่ผิดอยู่แล้วตั้งแต่แรกเลย แล้วก็หยิบมาลั่นไก หยิบมาลั่นไกตอนนี้ให้ดูปืนอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้คือปืนที่ลั่นไปแล้วนะกระสุนที่ลั่นไปแล้ว ไม่อยู่ในเหตุการณ์นะสมมติว่าอยู่ในเหตุการณ์คือกระสุนลั่นไปปุ๊บใช่ไหมครับ ลั่นไป นี่เป็นอย่างเงี้ยครับ พอลั่นแล้วเนาะเขาก็เก็บแมกกาซีน วิธีที่ถูกต้องนะครับไม่ว่าคุณจะหยิบจับปืนจากที่ไหนก็ตามนะครับผมเห็นปืนที่ไหนก็ตาม ปืนจะมีกระสุนหรือไม่ก็ไม่รู้นะครับ อย่างตรงนี้นะครับ ลักษณะนี้ปืนไม่มีกระสุนเนาะเพราะว่าท่านเห็นผมตั้งแต่แรกแล้วปืนไม่มีกระสุน ขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับปืนไม่มีกระสุนนะอันนี้คือเทคแรกนะฉากแรกนะ ปืนไม่มีกระสุน หรือมีกระสุนไม่รู้เพราะคุณหยิบมาคุณไม่รู้ว่าปืนมีลักษณะยังไงอันดับแรกเลย ปลดแมกกาซีนครับ ปลดแมกกาซีนมาก่อน แล้วทำการเคลียร์ปืนเห็นไหมถ้าปืนไม่มีกระสุนนะครับ ถ้าปืนไม่มีกระสุนก็จะไม่มีกระสุนอยู่ในรังเพลิงนะครับสไลด์ยังไงลูกก็ไม่ออก จากนั้นทำการลั่นไก ได้นะครับปลอดภัย ถึงจะหยิบแมกกาซีนใส่เก็บไว้กับตัว เก็บไว้กับตัวเพราะว่ารังเพลิงปลอดภัยแล้วเนาะ หรือคุณจะนำส่งเจ้าหน้าที่แจ้งความอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับคือเหตุการณ์ที่คุณจะทำต่อไปนะ หรือการเคลียร์ปืนที่มีกระสุนอยู่ในรังเพลิงนะครับ ขอจะทำอีกทีหนึ่ง กรณีนี้มีปืนอยู่ในกระสุนนะครับ กรณีนี้มีกระสุนอยู่ในรังเพลิงตัวปืนนะครับ อย่างเงี้ย ตอนนี้แมกกาซีนมีกระสุนเนาะตัวปืนมีไหมมีนะครับ มีกระสุนนะครับ แล้วก็เสียบไปใหม่ คนที่เล่นปืนหรือไม่เล่นปืน หรือคนที่รู้หรือไม่รู้อะไรก็ตามนะครับผม ไม่ว่าจะเห็นปืนอยู่ลักษณะใด นะตกในพงหญ้าหรือตกอะไรก็ได้อะผมก็ไม่รู้อะคุณเห็นปืนแล้วปุ๊บคุณอยากเคลียร์ปืนใช่ไหมล่ะ อยากเคลียร์ปืนหยิบปืนมานะครับทำการหนึ่งเลย ปลดแม็กนะครับ วิธีที่ถูกต้องปลดแม็ก แล้วก็ดึงสไลด์ ดึงสไลด์เพื่อที่จะเอากระสุนออกมา ออกมาแล้วนะครับ ดึงสไลด์เพื่อเอากระสุนออกมา ดูปืนให้เคลียร์นะครับ รังเพลิงมีกระสุน ลั่นไกทิ้ง แบบนี้เลย นี่แหละครับปืนปลอดภัยแล้ว ไม่ใช่แบบในคลิปตอนแรกนะ ในคลิปตอนแรกคือ ปืนมีกระสุนในรังเพลิง ดึงสไลด์ออกไป <laughs> เดี๋ยวพูดจะไม่รู้เรื่องอีก ขอซ้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันแต่ไม่ยิงจริงนะครับ อย่างเงี้ย ปืนมีกระสุนอยู่ในรังเพลิงนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณหยิบปืนมาปุ๊บเฮ้ย เอาลูกออกก่อนเพื่อความปลอดภัย มีละมีกระสุนอยู่ในมือละเอาแม็กออก อย่างเงี้ยปลอดภัยละ จริงๆไม่ใช่นะครับผมเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆไม่ใช่กระสุนยังอยู่อยู่ นี่ขอซ้ำอีกรอบนึงนะ มีกระสุนยังอยู่อยู่ นี่คือการเคลียร์ปืนไม่ปลอดภัยนะครับอย่า เอานิ้วเข้าโกงไกอย่าลั่นไกนะครับ และนะครับผม และที่สำคัญนะครับ ในการทำคลิปสาธิตวันนี้นะครับปืนที่ผมใช้เนี่ยเป็นปืนแบงก์กันนะครับ เป็นปืนเสียงเปล่าไม่มีหัวกระสุนตะกั่วหรือหัวเคลือบทองแดงนะครับเป็นการยิงออกไปแล้วเนี่ยจะมีเฉพาะแรงอัดฉะนั้นภาพที่ท่านเห็นนะครับผมยิงไปที่กำแพงนะครับยิงแถวนี้ ต้องขอบอกเลยว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับ ไม่มีสิ่งใด กระเด็นกระดอนมาหาผมนะครับไม่มีสิ่งใดกระเด็นกระดอนมาหาผมแน่นอนเพราะว่าฉากถ่ายทำในวันนี้เป็นปืนแบงก์กันนะครับผม และเราขอขอบคุณนะครับท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอขอบคุณครับบ๊ายบาย สาธิตแล้วนะครับปืนแบงก์กัน ปลอดภัยแน่นอนครับ